อันนี้คือซอยรังสิตนครนายก56อันนี้56สร้างมานานแล้วไม่เสร็จสักที ทุบๆลื้อๆนานแล้วเนี่ยอันนี้หลายเดือนแล้วนะตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะ
โอ้โห ครึ่งปีเจ๊
อันนี้น่าจะครึ่งปีแล้ว
ถนน อมตะตลอดกาลแกจะกลายเป็นถนนเจ็ดชั่วโคตรอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้
เกมมึงเก็บเสื้อกูไปว่าวะวางไว้บนฟูก เสื้อทำงาน
ไม่รู้ อาจจะนะ
หายไป3-4 ตัวกูวางไว้
ดูกัน
อยู่ในห่อ
ถ้าอยู่ในห่ออยู่ในถุงอะไรเงี้ยถ้าอยู่ในถุงไม่ได้เอาไป แล้วก็มันก็ยังไม่เห็นมีคนทำงานนะไอ้ตรงนี้นะ
อืม
โอ้เล่นเหล็กโดนะเนี่ย
อันตรายมากเลยเนอะ
มอไซค์มาล้มนี่มีตายอย่างเดียว
ไปงานที่อันตรายมากที่ยังเปิดให้คนใช้เพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆแล้วไง จริงๆไม่มีใครก็อยากเปิดไซต์งานให้เข้ามาหรอกมันอันตรายเว้ย
ทำงานไม่ได้นะ
มันอันตรายด้วยไง อันนี้คือเปิดใช้งานแล้วนะ เพราะว่าประชาชนเดือดร้อนที่สุดแล้ว
โอ้ รถแมคโครหายไปแล้วเว้ยเมื่อวานมีสองคันที่แสดงว่าเสร็จงานมาแล้ว